อ่ะโอเคครับ อันนี้เป็นเคสไกด์คร่าวๆเบื้องต้น อันนี้คือไม่ใช่คนโกงไม่ใช่คนเกรียนอะไรทั้งสิ้นนะฮะ อันนี้คือผมจะมาพูดถึงเรื่องของ เฮ้ย หลังจากที่เราซื้อขายแล้ว มันอาจจะมีเวลา delay นะฮะ delay ยังไงครับ ดีเลย์การแจ้งเตือนของเมลนั่นเองฮะ อย่าเพิ่งตกใจไปนะฮะ ใครหลาย ๆ คนซื้อขายเสร็จแล้วตกใจว่า เฮ้ยพี่ ผมเปลี่ยนข้อมูลแล้วนะ ผมซื้อขายเรียบร้อยนะ ทำไมมันถึงเด้งขึ้นแบบนี้ฮะพี่ รูปมา แบบนี้ฮะ ภาพขึ้นไหมครับภาพขึ้นไหม <coughs> อ่ะโอเค มันขึ้นบอกว่ากิจกรรมน่าสงสัยในบัญชีของคุณ หากคุณจำกิจกรรมนี้ไม่ได้แสดงว่าอาจมีคนใช้บัญชีของคุณอยู่นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่า delay ซึ่งเครื่อง OnePlus 8 Pro เนี่ยคือเครื่องผม ผมเป็นคนกลาง ผมทำข้อมูลให้คุณทั้งหมดนะฮะ เมื่อ 7 นาทีที่ผ่านมา 7 นาทีที่ผ่านมา คุณกำลังซื้อขายผมอยู่ คุณกำลังกางไอดีผมอยู่ เมื่อ 7 นาทีที่ผ่านมา เมื่อ 18 นาทีที่ผ่านมา นะฮะ คุณสังเกตดีๆว่า เอ้ย เมื่อ 7 นาทีที่แล้วเนี่ย เรากำลังเปลี่ยนข้อมูลกันอยู่ใช่ไหม ถ้าเรากำลังเปลี่ยนข้อมูลอยู่ ใช่ ก็แสดงว่า เอ้ย กดตรงที่จำได้ ฉันทำกิจกรรมนี้เองนะฮะ ห้ามกดกากบาทเด็ดขาดสำหรับใครที่เพิ่งกลาง ID เสร็จ หรือเพิ่งซื้อขาย ID เสร็จนะฮะ แล้วมาอยู่ๆมันก็เด้งขึ้นมาอย่างเงี้ย แสดงว่าเมลมัน delay ครับ การแจ้งเตือนมัน delay ฮะ อาจจะมีน้องๆหลายคนเจอแบบนี้ฮะ หลังจากซื้อขายพี่ครับ หลังจากซื้อขายเสร็จแล้วปุ๊บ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 อ่ะ เนี่ย อ่ะ แล้วอยู่ๆมันก็เด้งขึ้นมาปุ๊บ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 อย่างงี้ อ่ะ <coughs> เด้งมาแจ้งเตือนแบบนี้ ให้กดจำได้ฉันทำกิจกรรมนี้เองครับ นะฮะ โอเคไหม นะครับ ให้ดูเวลาให้ดีๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าเป็นอีกเคสหนึ่งพี่ครับผมซื้อมาเป็นเดือนแล้วพี่ อยู่ๆมีคนเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะ อยู่ๆข้อความเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะพี่บอกว่าเมื่อ 7 นาทีที่แล้วเนี่ย มันมีคนเข้าบัญชีไปเปลี่ยนเบอร์ ไปเปลี่ยนนู่นนั่นนี่ ใช่กิจกรรมที่ นี่เปล่า กดว่าจำไม่ได้นะ รักษาความปลอดภัย รักษาความปลอดภัยเดี๋ยวนี้เลย เพราะว่าเราซื้อ ID มาตั้งนานแล้วอยู่ๆมันเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ย แสดงว่ามันต้องมีคนพยายามดึง ID คืนหรือพยายามแฮ็ก ID เราแน่เลยนะฮะ ต้องสังเกตนะครับ สังเกตนะ ถ้าคุณเพิ่งซื้อ ID แล้วมันขึ้นแบบนี้มา แล้วดูเวลาเช็คเวลานะฮะ ถ้าคุณเพิ่งซื้อ ID มาคุณเช็คเวลานะฮะ ถ้าเกิดเวลามันตรงกับที่เราซื้อขาย โอเค กดจำได้ฉันทำกิจกรรมนี้เอง โอเคป่ะ แต่ถ้าคุณซื้อมาตั้งนานแล้ว อยู่ๆแม่งเด้งขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ให้กดจำไม่ได้ซะ เพื่อความปลอดภัยของคุณนะครับ โอเคไหม ใครงงสงสัยยังไงทักมาถามผมได้ไม่ต้องเกรงใจนะฮะ โอเคไหมครับ <coughs> โอเคครับ บ๊ายบาย